เล่นเกม เล่นเกม เล่นเกม
ครับ
อี พี เท่าไหร่ละ สี่ปะ สี่
เอ บี ซี
เริ่มต้น อี พี สี่ มามามา เดี๋ยวจะวางแผนใหม่หมดเลย เดี๋ยวจะสร้างโบสถ์ใหม่ สร้างบ้านใหม่ สร้างคฤหาสน์ใหม่ เฮ้ย มันเจอเหมืองอะ นักสำรวจของเราเจอเหมืองอะ โอเค ซื้อได้แล้ว เพราะตังค์มีเยอะตอนนี้ ทีนี้เราก็จะขุดเหมืองนะคะ ในเมื่อเราซื้ออาณาเขตได้แล้ว เราจะขุดเหมืองเนาะ Small crane เหมืองเสร็จแล้ว อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็ใส่คนทำเหมืองเข้าไปเลยจ้า คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะ โอ้โห ทหารเป็นผู้หญิงหมดเลย นี่ดูเขาตอกเหมือง ทำเหมือง ขุด ขุดแร่ แร่คอร์สนี่แร่อะไรไม่รู้ อาณาจักรเราเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว โอเค ลงตัดไม้เสร็จแล้ว เอาคนมาเลย สองคน ไป ตัดไม้ สามคน โอเค ไปตัดไม้เลย ไม้ไม่พอใช้ตอนนี้ อ๋อ อ้าว แล้วต้นไม้ใหญ่ไม่ตัด แล้วก็เราสร้าง warehouse ไว้หนึ่ง warehouse แล้วก็สร้างอันนี้เก็บไว้ด้วย ให้อยู่ข้างๆกัน โอ้ ตรงนี้เราเสร็จแล้ว อ้าว เราเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรารอคนใหม่เข้ามาทำงาน ตอนนี้ยังไม่มีคนใหม่เข้ามาเนาะ นี่โรงทำผ้าเราเสร็จแล้ว โรงทอผ้า โรงทอผ้าเราเสร็จแล้วค่ะ แต่ยังใส่คนไม่ได้ตอนนี้ไม่มีคนว่างงานเลย ใส่ไปทีละสองก่อน เฮ้ย เขาอัปเกรดเป็นบ้านสองชั้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะอัปเกรดบ้านของเรา แต่บ้านของเรานั้น บ้านของเรานั้นจะอยู่ริมทะเลนะคะ อุ๊ย แพะ เดี๋ยวนะ แพะ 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 โอ้ย เดินกินหญ้าไปทั่วเลย แพะเดินยังไงขาไม่ขยับ สาม สี่ ตัวเล็กนิดเดียวเอง อุ๊ย เขามาตัดขน ตัดขน เลี้ยงแพะ ปล่อยตามอิสระเสรี อืม ดูแพะกันดีกว่า สวยเนาะ เลี้ยงแพะ Wooden Keep Build เสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เขาซ้อม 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 ดูเขาซ้อม อ่า โอ้ เจ้าคือทหาร ฝากดูแลเมืองของข้าด้วยนะ เมืองเรามีแต่ทหารผู้หญิงนะจ๊ะ อ่า ร่มรื่น กู๊ดเหรอ ขาดเสื้อผ้าเหรอ เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ โอ้ เก็บขนแกะได้เยอะมาก ว้าว อยากได้คนทอผ้าอีกหนึ่งคนน่ะ อ่ะ นี่เลย Tailor Tailor หรือ Tailor เนี่ยแหละอ่ะ ผลิตเสื้อ อยู่ใกล้ๆกับ ตัดชุดนะคะ ก็ แบบนี้ดีกว่าเนาะ ทอผ้าอยู่ นี่เขาทอผ้าอยู่ ช่างทอผ้า เหยียบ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  เฮ้ย มาสองคน โอ้ ถ่ายไม่ทัน มาแล้ว ช่างตัดเสื้อมาแล้ว ตัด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 ให้ขาดเลย ชับชับชับ ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับ เดี๋ยวซื้อที่ดินตรงนี้เพื่อที่จะให้ชาวประมงมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ The Upper Class คืออะไรไม่รู้แหละ แต่ว่า ดูท่ามันจะยิ่งใหญ่ A place for the upper class to enjoy fancy meal and drink น่าจะเป็นสถานที่สำหรับ ดื่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ Wood extension อ๋อ แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ น่าจะเป็นที่สำหรับสังสรรค์นะ เดานะ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้คืออะไร ยกขึ้นมา โอ้ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ คิดซะว่ามันคือผับ <laughs>
ก็ ติดแถบกันเป็นว่าเล่น
เป็นอะไรคะ
เพื่อ
ประตูทางเข้า เอ้ย ต้องเอาแบบนี้แหละ ประตูทางเข้าต้องเป็นแบบสูงๆเข้าไว้ อันนี้คือแบบนั่งดื่มเหรอ แบบ ก็คือติดป้ายนั่นแหละ ใช่ไหม เออ ติดป้ายจริงด้วย แปะ เบียร์ไซ อ่า เออ นั่นแหละ คิเช่น เฮ้ย เราต้องมีคิเช่น คิเช่นเอาไว้ อ้าวแบบ ไม่ได้สนแล้วว่าประชาชนจะออกจากเมืองหรือ หรือเข้าเมือง คือตอนนี้สนอย่างเดียวคือสร้างผับ มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นแบบผับ ผับหรือบาร์เนี่ยแหละ เพราะว่ามันขายเบียร์ ขายเบียร์ ขายอะไรพวกนี้ด้วย ก็คาดว่าน่าจะเป็นเยี่ยงนั้น Stone Set Skylight Skylight เหรอ Skylight คือ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ เราต้องเอาไว้ตรงนี้ ได้ไหม Skylight ต้องสองฝั่งเนาะ เฮ้ย มันต้องออกมาดีแน่ๆเลยอ่ะ มันต้องออกมาดีแน่ๆเลย เขามั่นใจ ถ้ามี visitor มาต้องมาทางนี้ค่ะ ทางนี้ and ทางนี้ค่ะ มาเที่ยวได้นะคะ มาเที่ยวได้ บิวเลยค่ะ เฮ้ย โอ้ยยังไม่เสร็จตกใจนึกว่าเสร็จแล้ว เออ ตลกดีเหมือนกัน เสร็จแล้ว เย้ นี่นะคะ บาร์ของเรา เรียกง่ายๆก็คือร้านอาหาร เราเอาห้องครัวไว้ข้างหลัง ปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องใส่แม่ครัวลงไปหนึ่งคนน่ะ โอ๊ย แต่มันต้องมีเนื้อ มีเนื้อ มีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีเนื้อ มีชีส โอ้ย ยังใส่แม่ครัวไม่ได้ เออ งั้นเราก็ต้องสร้าง อ่ะ โรงวัวเสร็จแล้ว ต้องมีคนดูแลวัวปุ๊บ ไม่อยากใช้พื้นที่ตรงชายทะเลเลยอ่ะ เขาอยากเก็บไว้สร้างคฤหาสน์ งั้นซื้อพื้นที่ใหม่เพื่อสร้างโบสถ์ <laughs> รวยวะ ซื้อพื้นที่ใหม่ ซื้อพื้นที่ใหม่ อยากสร้างอะไร ซื้อพื้นที่ใหม่ <laughs> อย่างรวย แล้วก็คือคนก็คือเดินออกจาก อุ้ย ความ ความแฮปปี้ติดลบแบบโคตรโคตรโคตรติดลบอะ เดี๋ยวเราสร้างโบสถ์ให้มันใหญ่ขึ้น Cheese Maker Build แล้ว ไม่มีคนเลย ไม่เป็นไร เราจะขอเวลาอีกไม่นาน เราจะคืนความสุขให้ประชาชนของเรา <laughs> เราพูดจริงทำจริงแล้วเนี่ย โบสถ์ โบสถ์อยู่ริมเล โบสถ์อยู่ริมทะเลนะคะ เวลานั่นก็จะได้แบบ เวลานั่นน่ะ เวลามีงานตรงงานแต่งจะได้สวยๆ
ยังไม่เห็นเลยจะตลกได้ไง
เขาเนี่ยเขาทำเองเขาดูเองเขายังตลกเลย เฮ้ยทำโบสถ์แบบนี้ดีกว่าเออเนี่ยแหละ ประตูเหรอ ประตูอยู่ตรงกลาง ประตูอยู่ตรงกลางตรงนี้ เราต้องให้คนตัดต้นไม้มาตัดตรงนี้แหละเพราะว่ามันบัง มันบังทัศนวิสัยโบสถ์ เฮ้ยมีมีมีสุสานด้วย มีสุสานด้วยแหละ เอาไว้สองข้าง ให้มันสูงเท่าๆกันเท่ากันยัง เท่ากันแล้วเนาะ แล้วก็ ไม่ไม่ ขอบ้านด้านหลังหน่อย ได้ปะ ถ้าแบบนี้ได้ปะ ช่วยตัดต้นไม้ออกให้หน่อยได้ไหม ตัดต้นไม้หน้าโบสถ์ออกให้หน่อยได้ไหมอยากเห็น ไม่ใช่อะไรหรอกอยากเห็นอยากเห็นหน้าโบสถ์ เดี๋ยวเราจะสร้างสุสานไว้ข้างๆตรงนี้ อยากได้ประตูหลังอ่ะ ประตูหลังเอาไว้แบบเวลาเดินออกมาข้างนอกอย่างนี้ เราเอาสุสานไว้ตรงไหนดีอ่ะ เธอ เอาไว้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาดีคะ
มันเห็นไหมล่ะไม่ได้เห็นด้วย
ก็เลือกสิ
ฝั่งซ้าย
โอเค โอเค พร้อมไหม โบสถ์อันที่สอง กดสร้างไปเลยครับผม มา เรามารอดูโบสถ์ โบสถ์ใหม่กันดีกว่า โห ดูดิ พอสร้างโบสถ์ใหม่ทุกคนแบบ ก่อสร้างทุกคนคือเข้ามาแบบ ไอเนี่ย ช่วยกันอะ เขาจะทำให้ประชาชนกลับมามีความสุขให้ได้ คอยดูแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว โบสถ์เราเสร็จแล้ว ว้าว ว้า
แจ้งเวลาเหรอ
ว เฮ้ย สุดยอด มันดีมากเลย โอเค ความสุขติดลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราได้โบสถ์เพิ่มขึ้นมาแล้ว โอเคหน่อย ประชาชนชอบใจ โบสถ์หลังที่สองนะคะ อุ๊ย ลืมให้ดูไอ้นี่เลย สุสานคนเป็น มีสุสานด้วยนะคะ ถ้าคุณเดินเข้ามาคุณก็จะพบป่าช้า